ไปยัง
เอา
ดีนะใส่ขาสั้นเดี๋ยวเนี่ยตากล้องยังไม่มาสักที
หุยเล่หุย หุยเล่หุย หุยเล่หุย
ดีแล้วเปียกกันละคราวนี้
หุยเล่หุย
ไปยัง ไปนะเดี๋ยวส่งสัญญาณ ได้ เดี๋ยวเอายัง เดี๋ยว
เอาละหนึ่งสองเอ้ยเอ้ย หนึ่งสองเอ้ยหนึ่งสอง
ไม่ขึ้นเลยว่ะ ลองถอยก่อนนะโยกถอยทีแล้วโยกถอยแล้วเดินหน้า
ลองยกถอย เดี๋ยว ถอยถอย
ทางรถ มองทางรถ
เอาหนึ่งสองเอ้ย
ถอยได้อยู่ถอยได้อยู่ พอพอพอ ไปเลยครับไม่ถอยยาวก่อนไปส่ง
ถอยยาวไปก่อนจะได้มีแรงส่ง
ก่อนโอเค
เอาหนึ่งสอง เอา ถอยไปก่อนถอยไปก่อน
หักไปทางซ้ายใช่ป่ะหน้ามันจะจมมาเด็หักไปซ้ายป่ะไม่ซ้ายเอาซ้ายมันเป็นเนิน มาทางเดิมก็จมเลย ต้องไปซ้ายมั้ง
ถอยไปตั้งหลักก่อนไหมแบบว่าส่งมาเต็มที่เลยไหม
ตั้งหลักก่อนเป็นทางเทียบ
เคลียร์หินเคลียร์หินเคลียร์หิน เคลียร์หินก่อน เดี๋ยวดูทางก่อน
เนี่ยได้พี่
เคลียร์ทางก่อน มาแนวนี้
แต่มันก็จะเอียงซ้ายท่อนนี้สูง มันเอียงเลย
ส่งมาเต็มที่เลยไม่ต้องหยอดเลยส่งมาเลย เอาละครับรอบสองครับ ไททัน อ้าวมาแล้ว
นี่มานี่
อ๋อ รอด
ตรงเลย
เปียกไปขึ้นท่อนเลยครับ เนี่ยครับ
ติด เออขนาดน้ำน้อยนะเนี่ย ถ้าน้ำเยอะราคาอยู่เนี่ยงาม
งาม
หักมาข้างนี้มันเป็นแอ่ง
เป็นแอ่งหินมันไปกองกันอยู่
ใช่ไหม
กระแทกอะไรไหมเนี่ย
ไม่กระแทกหรอก มันต้องใช้แรงส่งนะไม่งั้น
ใช่ใช่ ดูป้ายทะเบียนยังอยู่ไหมครับอยู่ครบไหม ครบอาการ32ไหมครับผม
ครบอยู่
โอ้ป้ายกรอบสวยด้วยนะครับเดี๋ยวกลับไปซื้อหวยครับ519ครับงวดหน้าออกแน่ โหยางตัวนี้ผ่านทีเดียวเลย รอบเดียวฉลุยแล้วยางตัวนี้นะ
รู้ว่าไหวเลยไม่หักเลยไปนิ่งๆเลย
อันนั้นยางเดิมๆจาก
ได้
ศูนย์นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ
ทีอะ